ณิชามีคิวออกงานแรกหลังมีข่าวร้อนรอลุ้นจะเปิดใจปมดราม่าโตโน่ หรือไม่ เรียกว่าเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตขาเผือกใส่ใจมาได้สักพัก สำหรับความสัมพันธ์ของพระเอกนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ และนางเอกสาวหน้าใสณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิช เพราะหลังจากที่ฝ่ายโตโน่มีข่าวกับไมค์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการสาว ก็ทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของโตโน่ณิชาจะเป็นอย่างไรต่อไป ณิชาณัฐณิชาเคลื่อนไหว IG ด้วยการรีโพสต์ IG Story ภาพแจ้งตารางงานอีเวนต์ ที่จะต้องไปโดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ 25 เมษายน 2568 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 25 เมษายน 2568 เวลา 13-16 นาฬิกา โค้ชสปริงป๊อปอัพ สถานที่เซ็นทรัล เวิลด์ แฟนแกริงสามารถให้กำลังใจบริเวณรอบๆงานหรือหลังจบงาน แต่ทั้งนี้ณิชาจะออกมาตอบคำถามถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้หรือไม่คงต้องรอลุ้นกันในวันนั้นอีกทีว่าจะเป็นอย่างไร